สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอกับผมคือเก่าคือเดิมเนาะนะครับ Supan กสิพาพี่พาน้องเฮามาหาอยู่หากินคือเก่าหั่นละนะครับ กะตามแบบของ Supan นะครับ วันนี้นะครับสิพาพี่น้องเฮามาหา แมงจีซอนนะครับ มาแก้มือมันหมายเก่านี่แหละนะครับ หิมเขื่อนหม่องเก่าเลยนะครับหม่องที่ผม มาพาพี่น้องเฮามาเหยียบแมงจีซอนในมือนั้นนะครับ ซึ่งกะ ได้หาตัว นะครับ กับผมก็ปล่อยไปนะครับสำหรับคลิปนี้เองผมก็สิ เป็นคลิปแก้มือเนาะ แต่ว่าเฮาสิเปลี่ยนวิธีการจักหน่อยหนึงนะครับ จากที่เฮามา เหตุการณ์เหยียบนะครับ แต่มื้อนี้ ก็มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าผมสิใช้วิธีการแนวใดในการหาแมงจีซอนในมื้อนี้นะครับก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาหาแมงจีซอนในรูปแบบของการ เอิ้นนะครับใส่เสียง ของแมงจีซอนนะครับจาก บลูทูธนะครับเปิดล้อมันนะครับนี่แหละบริเวณตำแหน่งหิมเขื่อนนี่แหละนะครับ ก็ลองเบิ่งเนาะผมกับบอกการันตีก็ละพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานนะครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งแต่ตามที่เคยไปหามันก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่า มันก็ต่างสถานที่เนาะเคยไปหาน้ำ ทงไฮ่ทงนานะครับแต่ คลิปนี้สิพาพี่น้องมาหาหิมเขื่อนนะครับ มันก็ต่างสถานที่ไปกับบ่ฮู้ว่ามันสิได้คือกันบ่นะครับ จังได๋ก็มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็สำหรับ อุปกรณ์เฮานะครับก็สิมี กะละมังนะครับ นี่นะครับกะละมังเพื่อ สิขุดหลุมลงไป นะครับ ขนาดเท่า กันกับกะละมังเฮานี่แหละนะครับก็เอาลงไปใน ที่เฮาขุดนะครับ แล้วก็สิมีไม้นะครับเฮ็ดเป็นหลักขึ้นมา เพื่อสิใส่หลอดไฟส่องลงนะครับ ไอ้กะละมังตัวนี้เฮาก็สิเอาน้ำใส่ ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ ที่เหลือก็สิเป็นการเปิดเสียงนะครับก็คำจักหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เฮาก็เดี๋ยวขออนุญาตเตรียม อุปกรณ์เฮาก่อนก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับนี่ก็คือการเตรียม หลุมนะครับ เพื่อให้เฮาสิเอากะละมังตรงนี้ลงไปนี่นะครับ เอาเบิ่งให้มันพอดีนะครับ ตัดอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับเสียมปีศาจ ออกแบบเองครับ ฝั่งนี้เป็นจอบฝั่งนี้เป็นขาดฝั่งนี้เป็นเสียม แต่ว่ากะละมังตอนซับมันสิกอหูนะ ครับพี่น้อง สำหรับนี่ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์เฮานะครับ ที่เฮาเตรียมการไปวังหนึ่งหันเนาะนะครับ ก็สิมี กะละมังที่เฮาเตรียมนะครับ แล้วก็มีเสา นะครับสำหรับเสานี้เฮาก็สิมีไว้สำหรับ มาห้อยไฟเนาะนะครับ เฮาก็สิไฟมาห้อยตรงตำแหน่งนี้ แล้วก็ส่องลงไป หา ถัง กะละมังตรงนี้นะครับ ส่วนในกะละมังนี่เฮาก็สิเอาน้ำมาใส่นะครับ เอาน้ำมาใส่จัก ระดับหนึ่งนะครับพอประมาณนะครับ บัดนี้เฮาก็สิเอาบลูทูธนะครับมา ตั้งไว้บริเวณแถวนี้นะครับแล้วก็เปิดเสียงแมงจีซอนนะครับ ก็ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิหมานบ่มื้อนี้นะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ได้เวลาที่ เฮาสิมาทำการ เอิ้นแมงจีซอนแล้วนะครับ นี่นะครับตอนนี้เฮาก็ เตรียมน้ำ เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาก็สิ ทำการเปิด บลูทูธล่อนะครับ นี่มากับทีมงานพร้อมนะครับ น้องไอดิน <laughs> เป็นลูกมือ ที่ให้เปิดบลูทูธให้ ครับตอนนี้เดี๋ยวเฮาก็สิเริ่มเปิดเสียงเนาะนะครับเอาไอดินจัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว มันก็ปิดเดี๋ยว จัดเลยไปวะ
จัดเลย เอาเสียงขึ้นให้สุดเลย
เดี๋ยว
ครับพี่น้องกลับมาลุ้นนำกันเด้อนะครับว่า สิจังไดนะครับ ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเปิดเสียงล่อมาประมาณจัก เกือบ20 นาทีนะครับ ก็ดีเด้อพี่น้องผลงานเฮานะครับ กับมีห่างๆครับมาเรื่อยๆแต่ว่ากับ บ่หลายนะครับ อาจสิเป็นพื้นที่ตรงนี้อาจสิบ่ค่อยมีปานใดนะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับลำโพงบลูทูธเฮานะครับอย่างที่เห็นเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นลำโพงตัวน้อยนะครับ ถ้าตามหลักอีหลีเพิ่นสิใส่แบบ เป็นห้อนนะครับ ก็คือเป็นบักเอาโลรถตลาดนะพี่น้อง ถ้าแบบนั้นมันสิดังไกลนะครับแล้วก็ มันเป็นห้อนเสียงแหลมโดยเฉพาะนะครับมันสิเหมาะสำหรับเสียง เอิ้นแมงจีซอนนะครับ ถ้าลำโพงแบบนี้มันสิออกเสียงทุ่มๆจักหน่อยนะครับมันก็เลย ค่อนข้างที่จะบ่ได้ผลปานใดนะครับ แต่ว่ากับนี่แหละพี่น้องมีซ้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะครับ เราใส่เวลาประมาณ20 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็สิไต่ไปอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็สิให้พี่น้องเบิ่ง ไปเป็นช่วงนะครับว่าสิได้หลายส่ำใดนะครับ นี่ครับมาครับ เด็กหน่อยนะครับมา เก็บ แมงจีซอนซอยนะครับ นี่นะครับพี่น้องแต่จักประมาณ อาจจะครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะครับมันก็ นี่ครับได้ซ้ำที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะครับมันก็มาเรื่อยๆครับพี่น้อง บางตัวมันกัดสลาดนะครับเขาต้องเที่ยวน้ำจับเอา เพราะว่ามันบินมาลงแล้วใกล้ๆนี่มันก็บ่ลงน้ำครับมันก็หมุนอยู่น้ำขี้ดินแถวนี้นะครับ นั่นก็ต้องเที่ยวจับลงน้ำนะครับ แต่ตามหลักอีหลีพี่น้องมันก็ต้องมีไฟอีกดวงหนึ่งนะครับขึ้นไป ไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนอีกหลอดหนึ่ง เพื่อว่าสิให้มันหล่อจากที่มันอยู่ไกลๆนะครับมันได้ยินเสียงแล้วมันได้เห็นไฟน้ำนะครับมันก็สิบินมาหาไฟหลอดข้างบนนะครับ พอมาหอดหลอดข้างบนแล้วมันก็จังสิตกลงมาหาหลอดข้างล่างนะครับ ถ้าตามหลักแล้วมันต้อง ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง เฮากะ บ่ได้ ครบปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะเอากะนี่แหละเอาซ้ำเฮามีนะครับ เอาซ้ำที่เฮามีนี่แหละนะครับเฮากะบ่ได้หากินเป็นอาชีพ นะครับ แต่ว่าเฮากะพอฮู้วิธีก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ นี่ก็สิได้ครัวย้อนนะเด้อพี่น้องนี่ คือ เหมือน นะครับกันไต่ไปเรื่อยๆก็ได้ไปเรื่อยๆพี่น้องมันก็มาเรื่อยๆนะครับ ถึงว่ามันสิบ่หลายแบบมึงมังมึงมังมาเนาะ มันก็มาเรื่อยๆนะครับทีละตัวสองตัวนะครับ คาดว่ากันไต่ฮอดแจ้งนี่ได้หลายครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเฮาคือสิบ่อยู่ฮอดแจ้งดอกนะครับ คันสิเปิดทิมไว้นี่ก็โอ้ ปะทาผู้มาไต่ปลาหิมฟังบัดสิเห็นลำโพงเฮาสิลากเอาอีกนะครับ ก็สิยากเนาะ ก็กะว่าอีกนั่งอีกจะเข้าพี่น้อง เบิ่งอีกจะเข้านะครับผมได้พ่อขัวเฮากับพ่อละนะครับอ้าวบินมาแล้วลงอีกแล้ว นะครับ อันนี้นี่ครับแล่นมาแล้วแล่นมาแล้ว แล่นมาแล้วครับแล่นมาแล้วแล่นมาแล้วครับลงไปลงไป ก็มาเรื่อยๆครับทีละตัวสองตัว นะครับ มันก็บ่คือ หมายมันหลายๆนะครับ อยากออกมาได้มึงเนื้อยาได้ ก็สิได้ บินออกง่ายๆ ครับพี่น้องสำหรับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมมาพาควรเนาะนะครับเฮาสิขึ้นเมือละนะครับ ก็ เฮาก็นั่งมาอยู่นี่ก็ใช้เวลาประมาณ จัก1 ชั่วโมงแหละนะครับ น่าจะได้1 ชั่วโมงนะครับ นี่แหละครับผลงานเฮา บ่ฟ้าวเด้อพี่น้องวันนี้นะครับ ถือว่าแก้แค้นสำเร็จนะครับ หลังจากที่เฮามาเหยียบในคลิปก่อนเนาะ บ่ได้กินนะครับ แต่ว่าคลิปนี้พี่น้อง สิพอได้ขัวอยู่ดอกนะครับ นี่ จักถ้วยน้อยหนึงอยู่นะครับ ก็เสียไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ กะ พี่น้องเขามาเบิ่งกะฝากนำแน่นะครับ กดไลค์กดติดตามให้นำแน่เด้อนะครับก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็แล้วกันพี่น้องนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ